สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่าถึงประวัติของพระมหากัสสปะนะคะ พระมหากัสสปะนี่เป็นพระอรหันตสาวกองค์หนึ่งของพระโคดมพระพุทธเจ้า เป็นเอตทัคคะที่ทรงยกย่อง และให้ถือเป็นแบบอย่างในด้านผู้ทรงธุดงค์ และสรรเสริญคุณแห่งธุดงค์นะคะ พระมหากัสสปะมีนามเดิมว่าปริผริ เป็นบุตรของกบิลพราหมณ์ เกิดที่หมู่บ้านมหาติฏฐะ แคว้นมคธ เมื่ออายุย่างเข้า 20 ปี มารดาบิดาของท่านก็รบเร้าให้ท่านได้แต่งงาน ท่านปฏิเสธเพราะตั้งใจว่าเมื่อดูแลมารดาบิดาจนถึงทั้งสองเสียชีวิตแล้ว ก็จะออกบวช แต่มารดาบิดาของท่านก็ยังยืนยันให้ท่านแต่งงาน เพื่อดำรงวงศ์ตระกูล ปริผิจึงจ้างช่างหล่อทองคำเป็นรูปหญิงสาว ประดับด้วยผ้านุ่งสีแดง ดอกไม้และเครื่องประดับต่างๆ และบอกมารดาว่าถ้าหาหญิงสาวลักษณะตามรูปปั้นนี้ได้จึงจะยอมแต่งงาน มารดาของท่านจึงให้พราหมณ์8คนนำรูปหล่อไปตามหาหญิงสาวที่มีลักษณะตามนั้น เมื่อได้พบนางภัททากาปิลนี จึงแจ้งให้กบิลพราหมณ์ทราบ ทั้งปิดผลิและภัททาต่างไม่อยากแต่งงาน จึงแอบส่งจดหมายขอให้อีกฝ่ายหาคู่ครองใหม่ แต่คนถือจดหมายได้แปลงข้อความในจดหมาย ทั้งสองจึงได้แต่งงานกันในที่สุด การออกบวช วันหนึ่งปริผิได้ตรวจนาเห็นฝูงนกจิกกินไส้เดือน จึงถามบริวารว่าบาปของสัตว์พวกนั้นตกแก่ใคร บริวารว่าตกแก่ท่านปิดผิ ท่านสังเวชใจว่าถ้าอกุศลกรรมแบบนี้ตกแก่ท่านแล้ว ถึงเวียนว่ายตายเกิดสักพันชาติก็คงไม่พ้นทุกข์ กลับถึงบ้านแล้วจึงบอกภรรยาว่าจะออกบวช ภรรยาของท่านก็จะออกบวชเช่นกัน ทั้งสองปลงผม นุ่งห่มผ้ากาสายะ ตั้งใจออกบวชเพื่ออุทิศพระอรหันต์ในโลก แล้วออกไปจนถึงทางแยกก็แยกกันเดินทาง ขณะที่แยกทางกันนั้นก็เกิดแผ่นดินไหว หลังจากที่ออกบวชได้ครบ7วัน เข้าวันที่8 พระมหากัสสปะ ก็พบกับพระพุทธเจ้า ขณะประทับที่พระหุปปุตตะเจดีย์ พระองค์ประทานโอวาทแก่ท่าน3ข้อ คือ 1. มีหิริและโอตัปปะอย่างแรงกล้าในภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเถระ ผู้เป็นนวกะ และผู้เป็นมัชฌิมะ 2. ฟังธรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยกุศล จะกระทำธรรมนั้นทั้งหมดให้เป็นประโยชน์ มนสิการถึงธรรมนั้นทั้งหมด จะประมวลจิตมาทั้งหมด เงี่ยโสตสดับธรรม 3. ไม่ละกายคตาสติที่ประกอบด้วยความยินดี พระมหากัสสปะฟังแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ วิธีการบวชแบบนี้เรียกว่า โอวาทปฏิคนูปสัมปทา แปลว่าการบวชด้วยการรับโอวาท พระมหากัสสปะเถระเป็นพระสันโดษมักน้อย ถือธุดงควัตร ธุดงค์3ข้อที่ถืออยู่ตลอดชีวิตคือ 1. ทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัตร 2. เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร 3. อยู่ป่าเป็นวัตร การเผยแพร่พระพุทธศาสนาของท่านจึงไปในทางเป็นแบบอย่างที่ดีของคนรุ่นหลังมากกว่าการแสดงธรรม ท่านได้แสดงคุณแห่งการถือธุดงค์ของท่านแก่พระศาสดา2ประการคือ 1. เป็นการอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน 2. เพื่ออนุเคราะห์คนรุ่นหลังจะได้ถือปฏิบัติตาม พระศาสดาทรงประทานสาธุการแก่ท่าน แล้วตรัสว่า เธอได้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์และความสุข แก่ตน แก่คน เป็นอันมาก ทรงสรรเสริญท่านว่าเป็นผู้มักน้อยสันโดษ ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายให้ถือเป็นแบบอย่าง ดังนี้ 1. กัสสปะเข้าไปสู่ตระกูล ชักกายและใจออกห่างประพฤติตนเป็นคนใหม่ ไม่คุ้นเคยอยู่เป็นนิจ ไม่คะนองกายวาจาใจ จิตไม่คล้องอยู่ในสกุลนั้น เพิกเฉย ตั้งจิตเป็นกลางว่า ผู้ใคร่ลาภจงได้ลาภ ผู้ใคร่บุญจงได้บุญ ตนได้ลาภ มีใจฉันใด ผู้อื่นก็มีใจฉันนั้น 2. กัสสปะมีจิตประกอบด้วยเมตตาแสดงธรรมแก่ผู้อื่น 3. ทรงสั่งสอนภิกษุให้ประพฤติดีประพฤติชอบ โดยยกท่านพระมหากัสสปะเป็นตัวอย่าง แต่งานประกาศพระศาสนาที่สำคัญที่สุดของพระมหากัสสปะคือ เป็นประธานการสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรก เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ท่านได้ปรารภถ้อยคำของสุภัททวุฒบรรพชิต กล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า พวกเราพ้นพันธนาการจากพระสมณโคดมแล้ว ต่อจากนี้ไปอยากทำอะไรก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ หลังจากถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านได้แจ้งเรื่องนั้นให้พระสงฆ์ทราบ แล้วตกลงกันว่าต้องทำสังคายนาพระธรรมวินัย เพราะเป็นวิธีที่ดีที่สุด อันจะทำให้พระศาสนาดำรงมั่นคงอยู่ได้ชั่วกาลนาน พระสงฆ์ได้มอบให้ ท่านเป็นประธานคัดเลือกพระภิกษุ ผู้จะเข้าร่วมสังคายนา ท่านคัดเลือกพระอรหันต์ 499 รูป ล้วนแต่บรรลุอภิญญาหกและปฏิสัมภิทาสี่ จากนั้นได้เดินทางไปยังถ้ำสัตบัญคูหา ข้างภูเขาเวภาละ โดยได้รับราชูปถัมภ์จากพระเจ้าอชาตศัตรูแห่งแคว้นมคธ ปฐมสังคายนานี้มีความสำคัญมาก ได้ช่วยรักษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ดำรงมั่นคงมาจวบถึงทุกวันนี้ พระมหากัสสปะเถระ ได้รับสรรเสริญจากพระศาสดาเป็นต้นว่า เปรียบเสมือนด้วยพระจันทร์ เข้าไปยังตระกูลทั้งหลายไม่คะนองกาย ไม่คะนองจิต เป็นผู้ใหม่อยู่เป็นนิจ ไม่เย่อหยิ่ง วันหนึ่ง เมื่อประทับนั่งในท่ามกลางหมู่พระอริยเจ้า ทรงตั้งพระเถระไว้ในตำแหน่งผู้เลิศแห่งภิกษุทั้งหลาย ผู้ทรงธุดงค์และกล่าวสอนธุดงค์ว่าภิกษุทั้งหลาย กัสสปะนี้เป็นผู้เลิศแห่งภิกษุทั้งหลายของเรา ผู้ทรงธุดงค์และกล่าวสอนธุดงค์ จบการอ่านประวัติของพระมหากัสสปะเถระผู้เลิศด้วยธุดงควัตรไว้เท่านี้นะคะ